สวัสดีครับผม ต่อกันคือเก่าครับกับช่องอีสานเขียวครับผม วันนี้ เพิ่นมาเอาตู้นะครับเนาะที่เขาประกอบไว้เมื่อนั้นครับ นี่ครับซื้อวงเพิ่น โอ้ เหลี่ยมตาเห็นบ่พี่น้อง เอาไม้ก่อน เห็นบ่ครับเนาะซื้อวงเพิ่น เห็นบ่ครับ หวานเจี๊ยบมิวสิคครับ เพิ่นมาเอาตู้นะครับเนาะ ที่เขาประกอบไว้เมื่อนั้นครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่นะครับผม มี14ใบครับ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับ อยู่นี่นี่ก็มีครับผมนี่ ข้างหลังตู้ครับ เบิ่งบอกว่าบันเทิงนะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ขำเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่มักม่วนน่ะ
บ่มักม่วนก็ไปทางเขาหลายเติบแล้ว
<laughs> คนบ่มักม่วนก็ไปทางเขาหลายแล้วติคน นี่ก็ตู้ร้องให้ลูกค้าฟังนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวพี่น้อง เออทางนี้ชัดเนี่ย เนาะครับซื้อวงเพิ่น อยู่ใกล้บ้านผู้ใดได้บ่เนี่ย บริการเครื่องเสียงเวทีรถแห่ เบอร์โทร 085 630 17 1572 ช่างหนึ่งหวานเจี๊ยบ โอเค มีสี่ใบครับ เตรียมตัวเมื่อยต่อไปเบิ่ง นี่ครับ นี่นายแบบครับผม ฮัลโหลพี่น้อง
บ่ปวดหัวแล้วปวดเอวแล้ว ปวดเอวรัดเนี่ย
อันนี้ก็รถหกล้อน้อยเนาะครับก็บ่น้อยปานใดดอก พอกลางๆนะครับ เดี๋ยวไปชมตอนยกขึ้นครับหนักบ่หนักอ่ะ เอาฟังเสียงครับพี่น้อง ลองเสียงก่อนขึ้นรถครับ ก็ลองเสียงก่อนขึ้นรถเนาะ โอ้ ดังคักดังแน่เลย สองตู้เนาะ ขัวคักขัวคัก นี่อย่างดังปัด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  บรรยากาศโรงงานครับผม <coughs> บรรยากาศโรงงานเนาะนี่แหละครับโรงงาน โรงงานบ่ใหญ่หรอกครับ แต่เครื่องเสียงมันใหญ่ครับ <laughs> สำเนียงกันนะครับผม พี่น้องเอาขึ้นรถในเบิ้งครับว่ามันหนักหรือมันเบาอ่ะ เสียบหน้า เสียบหน้าสามแล้วก็ขึ้นหลัง
ดูเดือนหนึ่งกับเมื่อยตายเหมือนกันเด้
เสียบแล้วเสียบแล้ว
แล้วตู้นั้นหมุนบ่ เอาน้ำหุ่น
เดี๋ยว เอาตู้ตะของใส่หัว เดี๋ยว
หมุนพร้อมเด้ มันดังแค่สองตู้
นะ
มันอยู่นี่เจ้าหมูอยู่บ้านนี่
เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนขึ้นรถเสร็จเนาะครับ
ไป ไถนายแบบนะไถ
เรียบร้อยนะครับผม
ยืนที่ไหนนะ
24 ใบ
โอ้ ยืนไปเลย
เต็มรถพอดีครับ
สุดยอดครับ
นายแบบ
ดอกรุ่นใหม่ครับ ดอกแดง
รอบ่ครับนายแบบอะ
บ่แม่นมอนสเตอร์เด้ ดอกแดง
ไปจังหวัดใดครับนี่ นี่อยู่จังหวัดใดครับ
โคราชเนี่ยครับ อยู่โนนสูง
โอ้ โคราชอยู่โนนสูงนะครับเนาะ โอ้
ติดตามเลยเด้อ
แฟนคลับผมมีอยู่ ผมถ่ายลงให้แฟนคลับผมเบิ่งสิครับ ปิดประตูแล้วครับ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ช่องอีสานเขียวครับผม พอส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับผม